สวัสดีครับพี่น้อง พบกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดโคนมังคุดนะครับพี่น้อง ก็คือ ผมขุดทำโคนกันแล้วนะ ผมขุดขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ประมาณนี้กำลังพอดีแหละ ประมาณสัก 50 เซน หมายถึงว่าความกว้างนะ มันก็จะได้เป็นวงกลมพอดีเนี่ยครับพี่น้อง มันจะเป็นวงกลมพอดีเห็นบ่นะครับ ทำโคนมังคุดนะครับพี่น้อง ก็คือช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะครับ มันสิเข้าหน้าร้อนแล้วก็เลยสิเฮ็ดโคนมันไว้ซะก่อนนะครับพี่น้อง ทำโคนไว้นะครับ เพื่อช่วงนี้ลมมันก็เยอะและแดดก็เยอะด้วย ก็เลยจะทำโคนนะครับ อันนี้เป็นมังคุด มังคุดปลูกได้ 2 ปีพี่น้อง บ่ได้ขี้ตั๋วดอก ผมเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ 2 ปี หมู่เพิ่นอาจสิเฮ็ดดีกว่านี้เนาะ แต่ว่าผมได้ส่ำนี้ล่ะ คือก่อนหน้านี้ยางจะคลุมเขานะครับ แต่ว่าตัดยางออกไปแล้ว เพิ่งตัดยางไปนะครับ เพิ่งตัดยางไปนะครับ ก็เลยจะทำ รู้สึกว่าลมจะพัดเขาเห็นไหมครับ ใบเขาจะกลับ ทั้งหมดที่ปลูกแถวนี้ทั้งหมด 10 ต้นนะครับ 10 ต้น ผมก็เลยจะทำโคนเขาก่อนนะครับ นี่แหละ โดยที่ผมจะหลังจากที่พรวนดินให้เขาเสร็จแล้วเนาะ มันก็จะได้เป็นรอบวงกลมพอดีนะครับ เป็นรอบวงกลมพอดีนะครับผม ที่ได้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเอาใบเงาะมาใส่ พอเอาใบเงาะมาใส่เสร็จ ผมก็จะเอากิ่งไม้มาคลุมไว้นะครับ เพื่อกันไก่เขาจะมาเขี่ยนะครับ แล้วผมก็จะได้โรยปุ๋ยรอบๆนี้นะครับ พอเรารดน้ำไปน้ำมันก็จะมาขัง แล้วปุ๋ยก็จะได้อยู่บริเวณนี้ ตอนนี้ไม่ห่วงเรื่องรากยางแล้ว เพราะว่ายางเขาออกไปแล้วนะครับผม ก็จะเอาใบเงาะมาใส่ แล้วก็จะหลังจากเอาใบเงาะมาใส่ก็จะเอาเศษกิ่งไม้มาใส่ เพราะว่าอีกปีเดียวมันก็ผุแล้วครับ เศษกิ่งไม้อย่างที่ใส่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับพี่น้อง เนี่ยต้นที่ทำเสร็จแล้วนะ ก็คือผมจะพรวนดินเหมือนกัน แล้วก็เสร็จแล้วผมจะเอาใบเงาะมาใส่ก่อน เอาใบเงาะมาเสร็จ ผมก็จะเอากิ่งไม้นะครับ เอากิ่งไม้มาคลุมแบบนี้แหละ เนี่ย กิ่งไม้คลุมเลยนะครับ กันอะไร กันความชื้น จริงๆแล้วคือพืชประมาณนี้เขาต้องการความชื้น ต้องการ คือเขาไม่ต้องการให้โคนแห้ง แต่ว่าอย่าให้มันแฉะนะครับ อย่าให้มันแฉะ เดี๋ยวพอทำไปสักพักผมก็จะมาแหวกตรงโคนมันออกแล้ว ให้ใบไม้ให้อะไรมันเสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนนะครับ ผมก็จะมาแหวกออกนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้แหละเนี่ย ผมทำแล้วโน่นอีกต้นหนึ่งนะครับโน่นอีกต้นหนึ่งต้นนั้นก็ทำเสร็จแล้วก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับเพื่อทำโคนมัน นะครับผม เพื่อที่จะให้โคนเขาขึ้น นะครับ ก็จะประมาณนี้เพราะก่อนหน้านี้ก็ทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะตอนที่ปลูกใหม่ๆนะครับปลูกใหม่ๆก็ทำไปแล้วนะครับต้นทุเรียนก็ต้นมังคุดก็จะอยู่ระดับเดียวกันเลยนะครับผม นี่แหละครับ ข้างๆผมก็จะเอามะละกอมาปลูกเนี่ยครับ ตอนนี้ผมลงมะละกอฮอลแลนด์ไว้นะครับมันจะมีสามมะละกอคือมีมะละกอฮอลแลนด์มีมะละกอแขกนวลแล้วก็มีมะละกอแขกดำนะครับ คือผมจะลงไว้รอบสวนและนู่นครับผมจะลงไว้แถวแถวนู่นผมก็ลงไว้หมดแล้วแต่แถวนี้ผมจะเอา ฮอลแลนด์มาลงเดี๋ยวผมจะเอามาลงอีกอยู่ครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อมาลงอีก คือไม่อยากปล่อยให้พื้นที่มันว่างนะครับ นี่แหละครับก็จะทำประมาณนี้แหละครับพี่น้องเฮ็ดประมาณนี้แหละเพราะว่า ช่วงนี้ดินก็พอขุดได้อยู่เนาะไม่ถึงกับว่าแข็ง ก็ดินก็ซุยๆเพราะว่าเราก็รดน้ำอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะทำประมาณนี้ นี่แหละครับตอนนี้ทำได้แล้ว3ต้นนะ2ต้นนี้คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมทำแค่นี้พอ ที่ทำงี้เพราะว่าเดี๋ยวเศษยางเดี๋ยวมันก็ผุคือยางเนี่ยอย่างเงี้ยมันผุแล้วนะครับ มันผุแล้วเหยียบมันก็หักแล้วนะครับมันก็จะได้เป็นปุ๋ยไปด้วยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 6-7 เดือนแหละเดี๋ยวเขาก็ปลูกอันนั้นก็คือเอามาใส่ใหม่ นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับพี่น้องส่วนตัวนี้ก็ กำลังจะทำเดี๋ยวจะไปเอาใบเงาะมาใส่นะครับก็จะเสร็จแล้วใบเงาะมาใส่แล้วก็เอาเศษไม้มาคลุม เนี่ยครับก่อนทำ ตอนที่ยังไม่ทำก็จะประมาณนี้มันก็จะเป็นลาบๆมีเป็นโพนหน่อยๆเนาะเนี่ยก็ต้นมังคุด2 ปีมันก็จะอยู่ระดับเดียวกันนี่แหละครับกำลังแตกกิ่งก้านสาขา เนี่ยกำลังแตก นะครับ กำลังแตกกิ่งก้านสาขาพอดีเลยนะครับแล้วก็ทำโคนให้เขาหน่อยนึง เสร็จตรงนี้ก็ จะเอาทำเหมือนเดิมก็จะขุดขึ้นเพราะมันมีรอยรอบของมันอยู่แล้วนะครับรอยรอบของมันอยู่แล้วเราก็จะพูนดินขึ้นเอ๊ะฝนตก ฝนตกพี่น้องฝนตกปล่อยๆฝนตกลิ้น นะ จังใดกะ ฝากเป็นแห้งเชียร์แห้งใจให้สวนเกษตรบ่าวนนท์เด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แน่นะครับผมเดี๋ยวจะไปเอามะละกอมาลงอันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับพอเรารดน้ำเราก็จะรดไปด้วยเลยก็คือ3 วันรดทีเนี่ยต้นนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับอันนี้เป็นของเก่านะครับเป็นของเก่า ของเก่าก็คือมันจะผุหมดแล้วเห็นไหมครับมันจะผุหมดแล้วนะ โอเคครับพี่น้องจังได้กะ ฝากเป็นแห้งเชียร์แห้งใจให้แน่หรือถ้าสนใจยังสงสัยยังก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0940299109 นะครับพี่น้องเด้อ ติดต่อมาที่สวนเกษตรบ่าวนนท์นี่แหละ นะครับผม เนี่ยฝนตกรินแล้วครับวันนี้ฝนตกพี่น้อง เอาไปสักนิดสักก้อนพี่น้องเนาะการทำโคลน มังคุดนะครับพี่น้อง